สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาบ่ายเลยนะคะ วันนี้ อุตส่าห์ถ่ายคลิปไว้เมื่อเช้าแล้ว เช้าที่ที่สายอยู่ เพราะว่าทำมานู่นนี่นั่น ทำความสะอาดเด็กๆกรงอะไรจัดบ้านใหม่ให้เด็กๆเขาขึ้นไปนอนเล่นบน บนเก้าอี้ไม้กัน คนไม่ค่อยได้นอนละมีแต่แมวไปนอน ก็เลยช้าหน่อยนะคะ วันนี้ เข้าไปเคลียร์กรงเด็กๆข้างข้างบ้าน เพราะว่าวันหยุดจะมีเวลาเนาะ มีเวลาได้ทำอะไรเยอะแยะ พี่ทองมันแอบนอนหลังบ้านเลยค่ะ หลังบ้านในครัว เจ้าสัว เห็นเจ้าสัวนอนน่ารักดี ก็เลยถ่ายเจ้าสัวมาให้ดู เจ้าสัวเขาก็กินอิ่มนอนหลับแล้วนะคะ กินอิ่มนอนหลับแล้ว กับมั่งมีนะคะ มั่งมี มั่งมีก็นอนอยู่ตรงท้องท้องเขาอะค่ะ แล้วก็ น่าเห็นไหมคะ มีสายฟ้ากับสายฝนออกมาเล่นนะคะ สายฟ้ากับสายฝนออกมาเล่น โอ้ย <laughs> ไม่อยากกลับเข้ากรงเลยนะคะ แล้วก็ให้ลูกของแม่ไฝออกมากินอาหาร จริงๆลูกของแม่ไฝเขากินอาหารเปียกนะคะ แล้วเขาก็กินอิ่มแล้ว เขาก็อยากกินอาหารเปียกผสมกับอาหารเม็ดกับแม่เขาอีก ก็ ก็ให้เขากินแล้วก็เล่นอยู่กับแม่เขาตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไปกินในกรงนะ อาหารเปียกก็กินไม่ทันพี่เขา แล้วก็ไม่ได้กินอย่างเงี้ยนะคะ ข้างบ้านตรงนี้เป็น เอ่อ จะเป็นร่องน้ำเนาะ นุกก็จะทำความสะอาด แล้วก็ดึงต้นไม้ที่มันเกิดขึ้นมาเอาไปทิ้ง แล้วก็ ใบไม้ที่มันปลิวมาก็จะกวาดนะคะ ว่าจะทำความสะอาด ก็เลยถ่ายคลิปเด็กๆก่อนนะคะ นี่เขาอยู่กับแม่เขานะคะ อยู่กับแม่ไฝ ส่วนแม่ เออไม่ใช่ ส่วนน้องกำไรนะคะ ก็ยังร้องอยู่นะคะ ยังร้องโอ๊กเอ๊กโอ๊กเอ๊กอยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าอาการ คล้ายกันเป็นเหมือนกันกับแม่ดำเลยนะคะ กำไร พอหยุดร้องไปสักสามวันเราก็คิดว่าจะดี จะ จะหยุดยาวก็ไม่หยุดก็ร้องขึ้นมาอีก เขาเป็นเหมือนแม่ดำเลยนะคะ อาการของเขาก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวให้เขาหยุดร้องดีๆก่อน จะได้พาเขาไปทำหมัน ถ้าว่า ถ้าว่าจะพาแม่ไฟไปก่อนเขาลูกเขาก็กินนมอยู่ แม่ แม่น้ำใสลูกเขาก็กินนมอยู่ก็เลย ไม่เป็นไรหรอก ก็เลยรอก่อน เด็กๆนี่ก็แข็งแรงดีอยู่นะคะ กินอาหารได้กินนมแม่ เชื่อไหมคะ ถ้าเขา ถ้าแม่ไฝเข้าไปในกรงอ่ะ พวกเด็กโตอ่ะ มารุมกินนมแม่ไฝหมดเลยนะคะ เด็กสามตัวนี่ไม่ได้กินเลยนะคะ โตแล้วยังมากินนมเขานะคะ พวกสายฟ้าสายฝนสายไหมอ่ะ เนี่ย ถ้าเขาเนี่ยออกมาข้างนอกอย่างนี้ค่อยได้กินนมแม่นะคะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเฉพาะแม่ลูกเขาเขาถึงได้กิน โอ้ นี่เห็นไหมคะ เขาก็ดูแลลูกเขาอยู่ นี่นะคะ วันนี้เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวตอน อ่า บ่ายๆนะคะ บ่ายๆสักสามโมงกว่า สามโมงกว่า บ่ายสามโมงกว่าก็ เดี๋ยวเราลองไปดูน้องแมวที่ทุ่งนากันนะคะ เผื่อเห็นเจ้าของเขาอะ จะได้ถามเจ้าของเขาว่า เลี้ยงน้องยังไง เอาน้องไว้แบบไหน ถ้า ถ้าไม่อยากเลี้ยงน้องนี่ เราเอาน้องมาเลี้ยงดีไหม เราเอาน้องมาเลี้ยงดีไหมคะ เพราะว่าสงสารถ้าอยู่อย่างนั้นก็ มันไม่มีอะไรนะคะ ทุ่งนา มันก็คือทุ่งนา มันไม่มีอะไรเลย มันก็อยู่อย่างนั้นนะคะ อยู่แบบนั้นเลย เขาก็อยู่กันสามแมว สามตัวเขาอะ แมวเด็กเขาอะ นั่นแหละค่ะ ก็ ว่าจะถามเจ้าของเขาค่ะ แล้วก็ว่าจะถามท่าน เอฟ ซี ว่า เราเอาเขามาดูแลดีไหม ถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาไม่เอานะคะ น้องตัวที่เป็นลายสลิดที่อยู่ทุ่งนานะ เหมือน เหมือนมั่งมีมากเลยนะคะ เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนฝาแฝดเลย เป็นตัวเมียเหมือนกันด้วยนะคะ แล้วน้องมีสามตัวเป็นตัวเมียหมดเลย อืม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ